คุณเคยเห็นหมาหน้าย่น หูตั้ง ตัวป้อมๆ ใช่ไหม นั่นแหละ French Bulldog หมาพันธุ์นี้น่ารัก ขี้อ้อน เป็นมิตร แต่ก็มีเรื่องที่คุณต้องรู้ก่อนเลี้ยงด้วยนะ ข้อแรก นิสัยน่ารักเกินต้าน French Bulldog ขี้เล่น ฉลาด และติดเจ้าของมาก พวกมันไม่ใช่หมาดุเลย แต่ก็ชอบอยู่ใกล้คนตลอดเวลา บางตัวถึงขั้นไม่ยอมให้อยู่ห่างกันเลยด้วยซ้ำ ข้อ สอง เลี้ยงในคอนโดได้สบาย French Bulldog ไม่ใช่หมาที่ต้องการพื้นที่เยอะ ไม่ค่อยเห่า ไม่ก้าวร้าว เหมาะกับคนอยู่ห้องหรือคอนโดมาก แต่ต้องพาออกกำลังกายเบาๆทุกวันนะ ข้อ สาม ปัญหาสุขภาพต้องระวัง เนื่องจากโครงสร้างใบหน้าแบนทำให้หายใจลำบาก เจออากาศร้อนหรือออกแรงมากเกินไปอาจเป็นอันตรายได้ แถมยังเสียงดังเวลานอน หรือบางตัวกรนเหมือนคนเลย ข้อ สี่ ค่าใช้จ่ายไม่เบา น้องพันธุ์นี้ราคาค่อนข้างสูง และมักมีค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพตามมา ถ้าคิดจะเลี้ยงต้องพร้อมทั้งเวลา ความรัก และเงิน สุดท้าย เหมาะกับคนรักสัตว์แบบผูกพัน ถ้าคุณเป็นคนรักหมาแบบใกล้ชิด French Bulldog อาจเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของคุณ พวกเขาจะไม่ใช่แค่สัตว์เลี้ยง แต่คือครอบครัวตัวกลมๆ ที่รักคุณสุดหัวใจ